ค่ะ สวัสดียามเช้าจ้าเพื่อนๆค่ะ เช้านี้เมย์ก็ มาปั่นนะคะ วันนี้ไปไหนไกลไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่า โซ่ <laughs> รถจักรยานมันหลุด มันหย่อน กว่าจะใส่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ รถมันแบบว่ามันเป็นที่บังอ่ะ มันมีที่บัง มันไม่ใช่โซ่เปลือย กว่าจะแงะออกมาได้มันไปติดอยู่ ในช่อง <laughs> เขาเรียกอะไรอะเรียกไม่ถูก แล้วร้านซ่อมก็ยังไม่เปิดสักร้านนะคะ กว่าจะใส่ได้นะคะ ใส่เอง ทีนี้มันหย่อนนะคะ ยังไม่กล้าปั่นไปไกลนะคะ วันนี้เมย์ก็ จะ ปั่นแค่ในหมู่บ้านก่อนนะคะ วันนี้ เพราะว่าถ้ามัน มีปัญหาอะไรก็ยังอยู่ในภายในหมู่บ้านเนาะ <laughs> แล้วหมู่บ้านเมย์10 20 ซอยนะคะ20 ซอย แต่เมย์คงปั่นไม่ครบ20 ซอยนะคะ วันนี้เพราะว่าสายมากแล้วเนาะ ก็รีบเลย แดดออกแล้วด้วยนะคะ ก็จะมาแวะทักทายน้องปลาคาร์ฟตื่นกันหรือยังน้องปลาคาร์ฟนะคะ <laughs> มาดูน้องปลาเล่นน้ำก่อนนะคะ ก่อนไป ตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อยวิ่งใหญ่เลยวิ่งใหญ่เลย ได้ยินเสียงนะคะ ได้ยินเสียงคน น้องตกใจ ไปนะคะ ไปต่อกันนู่นดอกลีลาวดีนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ วันนี้ ก็วันนี้เมย์ก็ ปั่นเลาะอยู่ ภายในหมู่บ้านนะคะ เพื่อนๆค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นเหนือยอด บ้านนะคะ ก็ดูสวยงามนะคะ เดี๋ยว จ้าเพื่อนๆจ้าไปต่อกันนะคะ แวะดูน้องปลากันแล้วเราก็จะไปต่อ นี่ก็แดดเริ่มออกแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ มีดอกลีลาวดีบ้านคุณยายก็งามมากเลยนะคะ สายแล้วก็ยายก็กลับเข้าบ้านกันหมดแล้วนะคะ อันนี้มาชมบรรยากาศภายในหมู่บ้านกันบ้างนะคะ บ้านลุงเดชปลาต้มเข็มอยู่หลังนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ลุงน่าจะไปที่โรงพยาบาลเนาะไปขายที่โรงพยาบาลนะคะ วันพุธ จำได้โอ้ยบ้านนี้อ้อยต้นใหญ่เลยนะคะ นี่ ก็มุมนี้นะคะก็เป็นมุมที่ เมย์จะมาส่องวิวต้นตาลนะคะ ถ้าไม่ได้เลาะออกไปท้ายหมู่บ้านนะคะ หลังหมู่บ้านแล้วก็จะเนี่ยจะเลาะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นแนวทิวต้นตาลนะคะ ก็พระอาทิตย์ขึ้น ตรงนี้ก็จะมาส่องอยู่ด้านนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ จะมาชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าตรงอ่าวนี้นะคะ วันนี้พระอาทิตย์ขึ้นสูงมากแล้วนะคะไปค่ะ ไปต่อนะคะ ไปต่อ เลาะต่อค่ะเลาะต่อ อันนี้เมย์ก็คงไม่ได้ ถ่ายให้ยาวๆนะคะ ก็คงเป็น คลิปไม่ยาวมากเนาะก็เดี๋ยวจะตัดเป็น เฉพาะ พอลงพอสังเขป ว้าว ดอกอะไรนะคะ สีสวยนะคะ สีม่วง อินทนิลไหมคะเพื่อนๆค่ะ ก็ซอยด้านหลังหมู่บ้านก็จะเป็นบ้านโซนบ้านเดี่ยวนะคะ ก็บรรยากาศก็จะเงียบนะคะ เงียบ ไม่เหมือน <laughs> ซอยบ้านเมย์นกคูมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอะไร <laughs> นกคู เสียงรถนะคะ นี่ตรงนี้มันก็จะเป็นแนวต้นตาลนะคะนี่ แนวต้นตาล ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ เมย์ก็จะมาส่อง ชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ที่แนวต้นตาลด้านนี้นะคะ ด้านซอยด้านท้ายเลยนะคะซอยท้ายสุดของหมู่บ้านเมื่อก่อนเมย์ยังไม่รู้นะคะว่ามี ช่อง <laughs> มีช่องทวิภพนะคะ ให้เราแบบออกไปนอกหมู่บ้านได้ว้าวน้องเหมียว น่ารักน่ารักน่ารัก เนี่ยเมย์ก็ จะมาส่องอยู่เนี่ยค่ะท้ายหมู่บ้านเนี่ย ส่องดูดงตาล ชะเง้อดู นอกรั้ว เนี่ยนะคะ เราจะเห็นนิดนึง ซอยท้ายๆหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็จะพาเลาะ ทะลุด้านนี้ไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะตรงนี้ก็จะเป็นซอยอาคารเขาเรียก ทาวน์เฮาส์นะคะหน้าชนกันสองฝั่งนะคะ ไม่ได้ไปเลาะท้ายหมู่บ้านนะคะ ก็ตัดออก ตรงนี้เลยนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ เมื่อก่อนมีอยู่ซอยก่อนจะถึงสนามกีฬาอเนกประสงค์ก็จะมี ซอยเขาเรียก ซอยท้ายหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีเต่า <laughs> มีน้องเต่านะคะ เดี๋ยวนี้ไม่เคยเห็นเลยน้องเต่าซอยนี้จะตรงทะลุไปด้าน สนามกีฬาอเนกประสงค์นะคะเพื่อนๆค่ะนี่ ลูกระนาดเยอะนะคะในหมู่บ้านเมย์ ชูวับชูวับ หาของนะคะ นึกว่าร่วงหายนะคะ เพราะเมื่อกี้ จอดซ่อมรถนะคะ จอดซ่อมรถแล้วก็ถอด <laughs> แว่นไว้ที่ตะกร้า เมย์ขี้หลงขี้ลืมนะคะ นึกว่าร่วงหายไปแล้ว เพราะว่าตะกร้ามัน ไอ้นี่เนาะมันห่าง ชูวาบชูวาบ นี่วันก่อนมาวันสุดท้ายก็มาเลือกตั้งนะคะ สนามกีฬาอเนกประสงค์ ก็วนไปโฉบนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันไหนเมย์ตอนนี้ฝนไม่ค่อยนี่แล้วห่างเม็ดแล้วก็อาจจะ มาออกกำลังกายที่นี่บ้างนะคะ เพราะว่าถ้าฝนตกอุปกรณ์มันจะแบบลื่นนะคะตรงนี้ เมย์ก็จะ มาออกกำลังกายที่นี่บ้างประปราย ก็เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์นะคะ ภายในหมู่บ้านของเรานะคะ ก็มีสนามเปตองด้วยสนามฟุตบอลเล็กๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปค่ะไปต่อ มีคนออกอยู่คนหนึ่งนะคะ พอเห็นเราถ่ายกล้องก็ หยุดเลยนะคะ กลัวเข้ากล้อง เราก็จะออกหน้าหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ มีเอ็มเมย์จะไปซื้อของ ที่เซเว่นหน้าหมู่บ้านด้วยนะคะวันนี้เราก็เลย ปั่นเลาะกันออกไปเลย แต่ปั่นไม่ครบซอยนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวมาก เมย์ก็จะตัดเอาเฉพาะที่ <laughs> ไปค่ะ วันนี้เราจะเลาะออกด้านหน้าตลาด เราออกไปโซนด้านหน้านะคะ ไปด้านข้าง <laughs> ด้านข้างของ ซอยนะคะไม่ใช่ซอยหลังสุดที่แอดเมย์เคยปั่นออกมานี่จะอีกหนึ่งซอย ด้านหลังๆนี่ก็จะเป็นหอพักเยอะนะคะ ก็จะมาบรรจบกับบ้านนกนะคะ บ้านนกก็ เป็นบ้านหลังใหญ่ที่สุด ในหมู่บ้านนะคะเดี๋ยวดูบรรยากาศด้านหน้ากันก็จะมีเป็นโรงงานเป็นบริษัทขนส่งด้วยนะคะ ไม่ทราบว่าขนส่งอะไร อันนี้จะเป็นด้านข้างนะ ด้านข้าง นู่นฟากนู้นก็ บอกขายนะคะนานแล้วแต่เขายังขายไม่ได้นะคะ เนื้อที่ก็เยอะพอประมาณเลยฟากนู้นนะคะเพื่อนค่ะ นี่นะคะ ด้านหน้าของบ้านนกอินทรีนะคะ เลขที่103หวยออกไหม <laughs> หวยออกนะคะ มี102นะคะนี่103นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็เลาะ ออกด้านนอกนะถนนนะคะรถจึงจะเยอะนะคะ เป็นซอยเมนสงสัยต้องหลบนะคะเมน ต้องหลบเข้าซอย แล้วก็ไม่อีกไม่กี่นี่แล้วนะคะอีกไม่กี่นี่หลังคาแล้วเนาะก็ จะออกด้านหน้าแล้ว ก็เบี่ยงเข้า นี่นะคะ เบี่ยงเข้าซอยตรงนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวไปโผล่ อาทิตย์ก็ขึ้นสูงแล้วนะคะวันนี้ เมียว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 นะคะ ก็เราออกมาซอยนี้แล้วนะคะ ถึงหน้าหมู่บ้านแล้ว อันนี้ลัดเลาะลัดเลาะเพื่อนๆงงกันนะคะ <laughs> งงตาลายกันหรือเปล่าคะเนี่ย ก็ ไม่ทำคลิปยาวมากเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อดูนะคะเพื่อนๆ ก็ เมย์ก็จะทำเดี๋ยวพอส่งงานพี่ยูพอสังเขปนะคะ แล้วเดี๋ยวก็เมย์ก็จะปั่นต่อของเมย์ไป อีกหน่อยหนึ่ง ขากลับนะคะเข้าตามซอย วันนี้ก็ ปั่นมาเลาะพักร่มอยู่หน้าร้าน ครัว สุริยวันนะคะเพื่อนๆค่ะตรงข้ามก็จะเป็นบ้านเดี่ยวซอยบ้านเดี่ยวนะคะ เราก็จะมาหยุดลงคลิปนะคะ กันที่ตรงนี้นะคะก็เป็นร่มนะคะร่มร่มร่มลงคลิปกัน ด้านนี้นะคะด้านหน้านะคะนู่นนะคะทางออกอยู่นู่นนะคะโรงเรียนวิภารัตน์เป็น โรงเรียนอนุบาลวิภารัตน์ของเอกชนนะคะเขาอยู่ด้านซ้ายมือข้างหน้านู้นนะคะฝั่งถนน นี่ก็จะเป็นด้านหน้าทางออกแล้วเดี๋ยวเมย์ก็จะออกไป ธุระก่อนปั่นกลับบ้านนะคะ ก็ขากลับก็จะปั่น ออกกำลังกายไปเรื่อยๆตามซอยนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปวันนี้เมย์ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆตามรับชมคลิปนะคะปั่นเพื่อสุขภาพเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะรถเยอะนะคะช่วงเช้า ซอยด้านหน้านะคะ นี่ก็ขนาดสายแล้วนะเมย์ว่าวันนี้เมย์ออกมาสายแล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกำลังใจที่ดี ที่มีให้เมย์ตลอดมานะคะ Thank you so much, my friend, for you support my May channel all the time and for you watching this video my May channel. Thank you. Bye bye. Love you.